ทั้งสองตาไว้ทำอะไรคะ ไว้ใช้แลมองสิ่งของทุกอย่างนั่นเขาบอกเขาเอาตาไปไว้แลมองนี่เอาไว้
หัน ของยางหมู
เดี๋ยวชื่อเรื่องว่าร่างกายของฉันค่ะ
ไข่
เออเออ
เด็กน้อย
เออเอาเด็กน้อยเด็กน้อย
หัน ของยางหมู
เดี๋ยวชื่อเรื่องว่าร่างกายของฉันค่ะ
ไข่
เออเออ
เด็กน้อย
เออเอาเด็กน้อยเด็กน้อย ถั่วลันเตา
มีชอบกินถั่วดาเตา
อ๋อแล้วแล้วไหนมีแตงโมไหม
นี่
เออแล้วมีอะไรอีกคะ ว่ายังมีใบหู
ร้องเพลง
อ๋อใบหูไปร้องเพลงเหรอคะใบหูไว้ฟังหูไว้ฟังต้องดูแลหูให้ดีอย่าให้น้ำเข้าหูนะจะทำอะไรล่ะคะ อ๋อเอามิมี่มาฟังด้วยอ่าเอาลงมาเอามิมี่มาเอามิมี่มาฟังด้วยเอามิมี่ เออเอามาดีๆมี
เล่นเนี่ย
อ๋อเด็กน้อยเดินทางเล่นอ๋อ
ฉัน
ตัวฉันมีชื่อว่าอะไรนะ เขาชื่ออะไรก็เด็กน้อยเอาเปิดไปมันมีอะไรบ้างเอาดูที่
โดนค่ะเด็กน้อย
อ๋อเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยทำอะไรคะนั่น
เด็กน้อยเดินทาง
อะไร
ถือ ทับเด็ก
ฮะ
ดาเล็ก
ฮะ
ดาเล็ก
ดาเดสอะไรชื่อดาเดสยายไม่รู้จักดาเดสเลยเขาทำ
เล่นเนี่ย
อ๋อเด็กน้อยเดินทางเล่นอ๋อ
ฉัน
ตัวฉันมีชื่อว่าอะไรนะ เขาชื่ออะไรมี่น้องมิมี่มิมี่ฟังด้วยอ่า มิมี่พี่ฟันพี่ปันปันจะอ่านหนังสือให้ฟัง อ่ามีหูแล้วนะมีหูแล้วนะต่อไปอะไรเอ่
อันนี้
ยรักษารักษารักษา
เป็นพัน
เออ โอ้โอ้เขาแปรงฟันด้วยฟันก็ต้องรักษาใช่ไหมคะ โอ้รักษาฟันด้วยไปทำอะไรล่ะคะ อ๋อเอามิมี่มาฟังด้วยอ่าเอาลงมาเอามิมี่มาเอามิมี่มาฟังด้วยเอามิมี่ เออเอามาดีๆมีอ่านหนังสือ เอาน้องมิมี่ไปนอนได้แล้วบ๊ายบาย เออไม่เอาน้ำใส่หูแล้วมีอะไรอีก เขามีอะไรอีกคะเนี่ยมีอะไรนี่ อ่า รักษาหูให้รักษารักษารักษา
เป็นพัน
เออ โอ้โอ้เขาแปรงฟันด้วยฟันก็ต้องรักษาใช่ไหมคะ โอ้รักษาฟันด้วย
ชอบอัน
ใช่ไหม กินกินผักผลไม้ช่วยให้แข็งแรงมีอะไรบ้างล่ะผลไม้มีอะไรบ้าง
นี่อันนี้คืออะไร เนี่ย
อะไรเล่นจะเอ๋เหรอนี่เขาบอกว่า อีกทั้งหน้าผากจมูกปากคิ้วคางอวัยวะทุกอย่างรักษารักษารักษา
เป็นพัน
เออ โอ้โอ้เขาแปรงฟันด้วยฟันก็ต้องรักษาใช่ไหมคะ โอ้รักษาฟันด้วยอะไร
ถือ แท็บเล็ต
ฮะ
ดาเล็ต
ฮะ
ดาเล็ต
ดาเดสอะไรชื่อดาเดสยายไม่รู้จักดาเดสเลยเขาทำอ่านหนังสือ เอาน้องมิมี่ไปนอนได้แล้วบ๊ายบาย อุ้ย
เจ็บจังเลย
เออ แล้วตาโตๆเนี่ยน้องเขาตาโตๆเขามีอะไรก็บอกเขามีตาด้วย ทั่วทั้งใบหน้ามีตาที่ดีให้น้ำเข้าหู จบแล้วเหรอคะ
ยังเลย
ยังไม่ดีให้น้ำเข้าหู จบแล้วเหรอคะ
ยังเลย
ยังอ่านหนังสือ เอาน้องมิมี่ไปนอนได้แล้วบ๊ายบายอะไรคะนั่น
ดาเด
อ่าโอเคดาเดดาเดอ่านดีๆอ่านดีๆ
โอ้ย
อะไร
เล่นหนวด
ภาษาอังกฤษว่า banana
บานานา
อ่าไม่ใช่ yellow <laughs> โอเคทั้งสอง ตาไว้ทำอะไรคะ ไว้ใช้แลมองสิ่งของทุกอย่างนั่นเขาบอกเขาเอาตาไปไว้แลมองนี่เอาไว้ ถั่วลันเตา
มีชอบกินถั่วดาเตา
อ๋อแล้วแล้วไหนมีแตงโมไหม
นี่
อ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
อันนี้อัน
กะหล่ำ
อันนี้
อ่ามะละกอ
อันนี้
อะไรนะอันนั้นน่ะ
กล้วย
ภาษาอังกฤษว่าก็เด็กน้อยเอาเปิดไปมันมีอะไรบ้างเอาดูที่
เดี๋ยวเราหาเด็กน้อย
อ๋อเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยทำอะไรคะนั่น
เด็กน้อยเดินค่ะอ่ะอันนี้เพื่อน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมิมี่ เพื่อนมิมี่ด้วยอันนี้อะไรคะนี่อันนี้มีอะไรนี่ผักผลไม้มีไว้ทำอะไรอร่อยไหม อะไรคะนั่น
ดาเด้
อ่าโอเคดาเดดาเดอ่านดีๆอ่านดีๆเออไม่เอาน้ำใส่หูแล้วมีอะไรอีก
โอ้ย
เขามีอะไรอีกคะนี่มีอะไรนี่ อ่า รักษาหูให้ทั้งสอง ตาไว้ทำอะไรคะ ไว้ใช้แลมองสิ่งของทุกอย่างนั่นเขาบอกเขาเอาตาไปไว้แลมองนี่เอาไว้
ถือ แท็บเล็ต
ฮะ
ดาเล็ต
ฮะ
ดาเล็ต
ดาเดสอะไรชื่อดาเดสยายไม่รู้จักดาเดสเลยเขาทำอุ้ย
เจ็บจังเลย
เออ แล้วตาโตๆเนี่ยน้องเขาตาโตๆเขามีอะไรก็บอกเขามีตาด้วย ทั่วทั้งใบหน้ามีตาอะไร
เล่นหนวด
ภาษาอังกฤษว่า banana
บานานา
อ่าไม่ใช่ yellow โอเคแล้วมีอะไรอีกไหมคะอ้าว อันนั้นถั่วดูซิอ้าวจบ
ชอบอัน
ใช่ไหม กินกินผักผลไม้ช่วยให้แข็งแรงมีอะไรบ้างล่ะผลไม้มีอะไรบ้าง
นี่อันนี้คืออะไร ชอบอัน
ใช่ไหม กินกินผักผลไม้ช่วยให้แข็งแรงมีอะไรบ้างล่ะผลไม้มีอะไรบ้าง
นี่อันนี้คืออะไร
ไปดู
บางเห็น
เออปลาตะปันก็มองเห็นเดี๋ยวเอาตาไว้เลยมอง อ่า แล้วอะไรอีกอันนี้อะไรเนี่ยอะไรนี่เขาบอกว่า
อันนี้ ไอ้ อัน
กะหล่ำ
อันนี้
อ่ามะละกอ
อันนี้
อะไรนะอันนั้นน่ะ
กล้วย
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
เล่นหนวด
ภาษาอังกฤษว่าบานาน่า
บานาน่า
อ่าไม่ใช่ yellow <laughs> โอเค
ชอบอัน
ใช่ไหม กินกินผักผลไม้ช่วยให้แข็งแรงมีอะไรบ้างล่ะผลไม้มีอะไรบ้าง
นี่อันนี้คืออะไร
แล้วมีอะไรอีกไหมคะอ้าว อันนั้นถั่วดูซิอ้าวจบอ่างรักษาให้ดีเขาบอกให้รักษาให้ดีใช่ไหมคะ
นะคะ
เออ มิมี่น้องมิมี่มิมี่ฟังด้วยอ่า มิมี่พี่ฟันพี่ปันปันจะอ่านหนังสือให้ฟัง อ่ามีหูแล้วนะมีหูแล้วนะต่อไปอะไรเอ่ยแล้วมีอะไรอีกไหมคะอ้าว
อันนี้มี
อันนั้นถั่วดูซิอ้าวจบไปทำอะไรล่ะคะ อ๋อเอามิมี่มาฟังด้วยอ่าเอาลงมาเอามิมี่มาเอามิมี่มาฟังด้วยเอามิมี่ เออเอามาดีๆมิ
ชอบอัน
ใช่ไหม กินกินผักผลไม้ช่วยให้แข็งแรงมีอะไรบ้างล่ะผลไม้มีอะไรบ้าง
นี่อันนี้คืออะไร
ก็เด็กน้อยเอาเปิดไปมันมีอะไรบ้างเอาดูที่
เดี๋ยวเราหาเด็กน้อย
อ๋อเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยทำอะไรคะนั่น
เด็กน้อยเดินทาง
ไปทำอะไรล่ะคะ อ๋อเอามิมี่มาฟังด้วยอ่าเอาลงมาเอามิมี่มาเอามิมี่มาฟังด้วยเอามิมี่ เออเอามาดีๆมิ
อ่ะอันนี้เพื่อน
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมิมี่ เพื่อนมิมี่ด้วยอันนี้อะไรคะนี่อันนี้มีอะไรนี่ผักผลไม้มีไว้ทำอะไรอร่อยไหม
ต้นฟ้าเด็ก
แล้วแสดงว่ากินผักแล้วแข็งแรงมีประโยชน์แข็งแรงทำท่าแข็งแรงทำไงอึ๊ดโอ้ยแข็งแรงจริงๆจบแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะมาดูปันปัน กินผักผลไม้แล้วก็ แข็งแรงใช่ไหมคะมิมี่น้องมิมี่มิมี่ฟังด้วยอ่า มิมี่พี่ฟันพี่ปันปันจะอ่านหนังสือให้ฟัง อ่ามีหูแล้วนะมีหูแล้วนะต่อไปอะไรเอ่
อันนี้
ย
มีเจ็บจังเลย
อุ้ย เออ แล้วตาโตๆเนี่ยน้องเขาตาโตๆเขามีอะไรก็บอกเขามีตาด้วย ทั่วทั้งใบหน้ามีตาไทยคะนั่น
ดาเด้
อ่าโอเคดาเดดาเดอ่านดีๆอ่านดีๆ
โอ้ยเล่นเนี่ย
อ๋อเด็กน้อยเดินทางเล่นอ๋อ
ฉัน
ตัวฉันมีชื่อว่าอะไรนะ เขาชื่ออะไรก็เด็กน้อยเอาเปิดไปมันมีอะไรบ้างเอาดูที่
โดราคาเด็กน้อย
อ๋อเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยทำอะไรคะนั่น
เด็กน้อยเดินทาง
ไปทำอะไรล่ะคะ อ๋อเอามิมี่มาฟังด้วยอ่าเอาลงมาเอามิมี่มาเอามิมี่มาฟังด้วยเอามิมี่ เออเอามาดีๆมีอ่านหนังสือ เอาน้องมิมี่ไปนอนได้แล้วบ๊ายบาย
ชอบอัน
ใช่ไหม กินกินผักผลไม้ช่วยให้แข็งแรงมีอะไรบ้างล่ะผลไม้มีอะไรบ้าง
นี่อันนี้คืออะไร
อะไร
เล่นหนว
ภาษาอังกฤษว่าบานาน่า
บานาน่า
อ่าไม่ใช่ yellow <laughs> โอเคเปิดไปดูซิมีอะไรอีก มีอะไรเนาะ ปานต้องเพลงอันนี้บอกว่าอะไรนะเขาบอกอะไรคะนั่น
ดาเด
อ่าโอเคดาเดดาเดอ่านดีๆอ่านดีๆกินผักผลไม้แล้วก็
โอ้ย
แข็งแรงใช่ไหมคะอะไร
ถือ ทับเด็ด
ฮะ
ดาเด็ด
ฮะ
ดาเด็ด
ดาเดสอะไรชื่อดาเดสยายไม่รู้จักดาเดสเลยเขาทำกับเด็กน้อยเอาเปิดไปมันมีอะไรบ้างเอาดูที่
โดราคาเด็กน้อย
อ๋อเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยทำอะไรคะนั่น
เด็กน้อยเดินทางชอบอัน
ใช่ไหม กินกินผักผลไม้ช่วยให้แข็งแรงมีอะไรบ้างล่ะผลไม้มีอะไรบ้าง
นี่